สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ภูมิใจครับภูมิใจภูมิใจกับน้องมายเนาะ ล่าสุดเนี่ย บอสกับพระเอกเซอร์ไพรส์น้องมายนะครับซันกับแพรวพราวเนี่ย ก็ขอให้น้องตั้งใจเต็มที่พี่เชื่อว่าน้องมายจะทำออกมาได้ดี ปีนี้ต้องเป็นปีของน้องนะครับ ลงท้ายด้วยปังปังนะน้องอ่า นะ จะให้ กำลังใจ โดยเป็นศิลปินอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับถ้าแฟนๆทุกคนรักน้องก็เข้ามาอวยพรกันนะครับหลายคนเข้ามาก็บอกน้องมายน่ารัก บอสสวยอ่าแพรวๆสวยนะครับ สุดยอดค่ะน้องมายทำให้เต็มที่ในเมื่อมีโอกาสแล้ว ดีใจกับน้องมายวันนี้ที่รอคอยน้องมายเป็นเด็กนะครับเป็นคนน่ารักก็ไม่เชิงเด็กนะน้องไอน้องไอเขาเขาอ่ะไม่ใช่น้องไอ <laughs> น้องมายน้องมายอยู่ในเกณฑ์ที่เติบโตแล้วนะครับแต่แค่ยังมีวิสัยทัศน์อะไรหลายๆอย่างยังไม่กว้างไกลเหมือนกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ซึ่งน้องเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองไปจนสำเร็จในที่สุดนะครับอ่ะไม่ว่ากันค่อยๆเดินไม่ต้องวิ่งครับเดี๋ยวหกล้ม แล้วถ้าหกล้มคราวนี้มันเป็นแผลขนาดใหญ่เนี่ยมันรักษายากแต่ถ้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปและทุกย่างก้าว เดินแบบมีสติอย่าเพิ่งวิ่งค่อยๆเดินไปก่อนให้ทุกอย่างมันมั่นคงแข็งแรงก่อนแล้วค่อยสปีดนะครับนะน้องมายเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเป็นอ่า คนที่แบบว่า เออเขาทำได้ เขาตั้งใจ เขาฝึกฝนได้นะครับ ส่วนแพรวๆก็เป็นคนที่สวยและน่ารักแล้วก็ใจดีกับน้องไมค์เช่นกันนะครับน้องไมค์นะไม่ใช่น้องอาย <laughs> เมื่อก่อนพูดเรื่องน้องอายบ่อยเมื่อก่อนสมัยทำเสียงวิหกนะครับน้องวงศกรเนี่ยช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวรอน้องอายโตก่อนค่อยไปทำนะครับเดี๋ยวรออ่าข่าวของแสงทองก่อนนะในวงการนี้แล้วก็น้องมายเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งฉลาดแล้วก็มีไหวพริบดีอ่าน้องไปไกลแน่นอน ไปไกลแน่นอนนะฮะเพราะว่าน้องเสียงดีเสียงปังนะครับหลายคนเข้ามาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ จะมาแสดงความยินดีกับน้องมายมากเลยดีใจกับน้องมายด้วยมีอีกหลายคนอยู่น้องแพรวมองอยู่ทุกคนจับตาดูน้องหมด ดีใจด้วยทำให้เต็มที่ไปเลยน้องมายสู้ๆหนูเก่งร้องได้หลายแนว สุดยอดน้องมายเป็นคนขยันมีความตั้งใจดีมากๆน่ารักที่สุดกำลังใจจ้าขอให้ปังๆนะคนสวย น้องมายเก่งเสียงดีแต่พี่ไม่ได้ยินว่าแม่แพรวให้น้องทำอะไรคลิปเสียงเบาคือมันจะมีในคลิปไงที่แบบว่าประมาณคุยกันนะแต่ว่ามันจะคุยกันแบบเบาๆคุยกันไม่ได้เสียงดังอะไรมากมายเพราะว่าบางจุดอะครับเราคุยกันได้เราให้กำลังใจกันได้เนาะแต่เราก็ต้องเข้าใจบริบทนะตอนนั้นด้วยว่าเออเวลาคุยกันน่ะเขาจะ ไม่จำเป็นที่ต้องมี part ให้ โวกเวกโวยวายหรือตะโกนหรือ ออกไมค์แล้วก็พูดใส่กันนะ เขาใช้มารยาทของเขาโดยการค่อยๆกระซิบค่อยๆบอกเขาเรียกว่าทริคดีๆเทคนิคดีๆที่ เหล่าบรรดาตัวแม่เขาทำกันนะครับอ่าแต่เราก็เปรียบเสมือนตัวแม่ในวงการคนหนึ่งนะฮะที่อ่าลูกสองแล้วอนาคตก็จะมีแฝดด้วยใช่ไหมอ่ะเป็นสี่ไปเลยนะครับ <laughs> นะสี่ก็ดีสินะ เอฟ ซี จะได้ช่วยกันเลี้ยงใช่ไหมครับคือน้องเก่งอ่ะน้องต้องปังแน่นอนอ่ะไอ้ดิวเชื่อว่าน้องเขาไปได้ไกลนะครับจะไกลหรือไม่ไกลเราไม่รู้รู้แต่ว่าเขาต้องไปได้ไกลงงไหม ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าเขาจะไปได้ไกล เราจงคิดและพูดไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะว่าถ้าเขาไปไกลได้มันก็ดีมันก็ไม่มีอะไรที่มนุษย์ ทำไม่ได้ คนบางคนไม่เก่งเพราะไม่มีความมั่นใจเลยไม่รู้ว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงจริงไหมครับแต่ถ้าคนบางคนเนี่ย รู้ตัวว่าฉันมั่นใจฉันจะทำ ครั้งแรก ต่อไปครั้งแรกผ่านแล้ว เขาก็สามารถทำครั้งที่สองได้สบายใจอย่างเช่นแอดดิวพูดตรงนี้เลยนะขอขอแชร์ตัวเอง <laughs> นะครับก็คือไปเติมลมรถมานะซึ่งยางมันแบนอะ ลมรถยนต์นะครับไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ เราไปเติมที่ปั๊ม ตอนแรกเราไม่กล้าเติมเรากลัวเราเป็นคนที่อ่ากลัวอะไรที่แบบมันบึ้มขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกันไหมฮะกลัวมันบึ้มมันบึ้มอ่ะก็เลยแบบให้น้องพนักงานทีนี้น้องพนักงานเป็นผู้หญิงด้วยสิ แล้วไอ้คนที่เติมอ่ะบอกว่าน้องผู้หญิงไม่อยู่ ไปทำธุระข้างนอก คาดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็กลับจะรอไหมหรือจะให้หนูเติมให้ แล้วน้องอยู่คนเดียวด้วยสิถ้ามัวแต่เติมลมให้เราอยู่เนี่ย รถมาใครจะเติมน้ำมันรถเพราะในปั๊มมีน้องแค่คนเดียวแล้วก็ คนที่อยู่ในเซเว่น มันไม่ใช่หน้าที่เขาไงถูกไหม แต่ส่วนใหญ่มันก็มีคนขับรถแล้วก็เข้ามาเติมเองใช่ไหมครับเพราะเขาเติมบ่อยหรือเขาอาจจะเติมมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เกรงใจไม่กล้าไปบอกเขาเติมให้ไม่กล้าไปบอกอ่ะแอดดิวก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจกล้าไปเติมเลยนะครับ เราใช้วิธีแบบคาดคะเนนะคาดคะเนดูล้อนะลมมันจะค่อยๆออกยางมันจะค่อยๆแข็งแล้วเราค่อยปล่อย แล้วเราก็ไปลอง test drive ดูนะครับปรากฏว่ายางดีขึ้น ยางดีขึ้นทุกอย่างโอเคขึ้น ก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนปลดล็อกให้ตัวเองอะ่ะเฮ้ยกูเติมยางแล้วนี่หว่ายางก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่กูคิดนี่หว่าก็เติมได้ปกติเออไม่ได้น่ากลัวอย่างที่กูคิดเลยไปได้เลยสบายใจมากเห็นไหมนี่คือการพ้น ขีดจำกัดของความกลัว มันก็เลยทำให้เรากล้าในครั้งต่อไปอ่าเราโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับเออจากคนที่ไม่ไม่เคยเติมและคนที่ไม่เคยเติมก็อย่าไปว่าเขานะเพราะว่าบางบางท่านเนี่ยอ่าที่เป็นผู้ชายบางคนอาจจะมือเลอะอาจจะไม่อยากออกไปโดนฝุ่นหรือป่วยอยู่อะไรเงี้ยมันคิดได้หลายมุมนะครับอย่าไปคิดจุกจิกคิดได้คิดน้อยว่าเขาไม่เก่งเขาไม่กล้าเขาป๊อต ไม่ใช่นะครับคนเราเก่งคนละอย่างเนาะนะครับ ร้อยแปดพันเก้าชีวิตร้อยแปด พันเก้าอาชีพร้อยแปดพันเก้าบริบท อารมณ์และความรู้สึกทุกคนแตกต่างกันออกไปฉะนั้นไม่ควรตัดสินใครเนาะแต่ที่รู้คือเราเติมได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราก็เติมเองก็ได้ใช่ไหมครับอ่าก็เหมือนกรณีน้องมายแหละนะครับ ทุกคนเชียร์ออกมาจากใจทุกคนรักน้องมายและทุกคนอยากให้เธอเนี่ยเก่งนะครับอ่าน้องมายเป็นคนที่แบบว่าลุยๆแมนๆหน่อยนะก็คือแบบสนุกสนาน enjoy นะครับยังไงเธอก็ปังอยู่แล้วล่ะนะครับสุดยอดน้องคนเก่งอ่าเห็นไหม เอฟ ซี ก็ต่างอวยพรอวยชัยกันเยอะมากๆคนดีคนก็อวยเยอะใช่ไหมครับของแพรวๆก็เหมือนกันคนชมเยอะคนคนดีก็เยอะคนไม่ดีก็ก็เยอะเหมือนกันนะพอๆกันแค่คนดีก็เยอะแล้วอ่ะแล้วก็บวกคนไม่ดีไปอีกที่มาคอมเมนต์ลบๆถึงแพรวๆกับซันนะนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถล่มทลายแล้วก็โด่งดังมากๆสำหรับการไปไหนเนี่ยมันได้กระแสใช่ไหมครับอันเนี้ยน้องไมค์ก็ต้องไล่กระแสต่อแน่นอนเพราะมันเป็นกระแส ที่ไม่ใช่กระแสไฟฟ้าจากแพรวๆ <laughs> นะครับแต่มันเป็นกระแสความดีกระแสความเป็นห่วงเป็นใยและกระแสสิ่งที่ออกมาจากตัวแพรวๆเนี่ยมันคือความหวังดีแล้วก็อยากให้น้องเนี่ยเก่งแล้วก็สู้ให้มีความมั่นใจมากกว่านี้ให้มีการลุยนะครับมีวินัยในตัวเองนะมายเป็นคนน่ารักแม่เห็นเนี่ยบางท่านเนาะเขาก็เอ็นดูใช่ไหมครับบรรดาแม่ๆเนี่ยเขาก็พูดกับบอสกับซันว่าเอ้ยน้องนิสัยดีนะอะไรอย่างเงี้ยน้องเก่งเสียงดีนะครับแล้วก็ เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ที่รู้คือน้องเขาเนี่ยวางตัวแบบธรรมชาติตั้งใจทุกบทบาทที่มอบหมายให้เต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองยอมรับคำติชมและก็ทำได้ดีด้วยเรื่องงานเรื่องช่วยงานในวงอย่างเต็มที่สุดยอดจริงๆเพราะมันจะมีบางเพจเนี่ยกล่าวมาว่าทำไมแพรวๆไม่เคยดันคนในวงเลยไม่เคยแบบเออเอาแต่ตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับคือจะดันตอนไหนจะเป็นอย่างไรมันอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่อนาคตมันอยู่ที่ความเป็นไปได้มันอยู่ที่จังหวะชีวิตไม่ใช่ว่าคนอื่นเห็นคนอื่นเขาดังกันอ่ะอยากจะดังเหมือนเขาอีกมันไม่ใช่นะครับ วงแต่ละวงมีคอนเซปต์ไม่เหมือนกันการเล่นการแสดงนะครับมันจะไม่เหมือนกันเพราะเราไม่ลอกเลียนแบบใครนะครับอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับนะสวัสดีครับ